ทำไมล่ะ ฮะ มันสงสัยอะไร สงสัยอะไร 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 <laughs> สงสัยอะไร เอ๊ะเหรอ อะไรลูกอะไรลูกอย่าบอกว่าขี่หลังนะ อย่าบอกว่าขี่หลังนะ <laughs> เยี่ยม ทำไม นะฮะ อะไร อะไรมาสระผมให้หน่อยหวีผมให้หน่อย หวีผมสิ หวีผมสิ <laughs> เอา โอ้ยน้ำลายยืด อีน้ำลายยืด <laughs> เกี่ยวน้ำลายยืดเป็นหมาบ้าเกี่ยวเป็นหมาบ้า น้ำลายยืด น่ากลัว เอ้ยน่ากลัว กลัว น่ามาแล้วจะต้องเรียนแบบ จริง เห็นเขาทำงานก็อยากจะทำงาน มาเขียนกอไก่ดีกว่ามา เขียนกอไก่ เขียนเจม เขียนชื่อเจม เจเกม เกมเนี่ยเกมเขียนแบบนี้จับปากกา <laughs> โอเค เขียนพ่อไปเขียนหน้าพ่อดิประเพน ประเพนเขียนชื่อพ่อดิพ่อหนูชื่อประพิน เกมเนี่ยเห็นไหม เขียนประพินสิเขียนประพิน โอ้ย มันลายยืดแล้ว จับปากกาจับปากกาเขียน เขียน ประพิน ประพิน เกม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  เกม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  เขียนไม่ได้ อันเขียนได้อันโน้นเขียนได้ เกมกี่เกมกี่เกมไป เกมมาแล้วทำงานไม่ได้แล้ว